งอกที่คุมไม่อยู่เนื้องอกทุกส่วนเลยเนื้องอกเต้านมเนื้องอกอะไรที่ต้องตัดเนี่ย ไม่ให้มันโตทำยังไง เปลี่ยนนิดเดียวดูนะดูจุดเปลี่ยน แค่3นิ้วเนี่ยนิ้วโป้ง เปลี่ยนจากตรงนี้เมื่อกี้กดที่ปลายนิ้วใช่ไหมเปลี่ยนมาเป็นโคนนิ้ว เอามือซ้ายมากดที่โคนนิ้ว จิ้มมาตรงนี้อันนี้จะกลายเป็น ควบคุมการโตของเนื้องอกนะเนื้องอก รักษามะเร็งนั่นแหละเนี่ยคือตัวนี้ งั้นใครเป็นสร้างภูมิต้านทานด้วยการกดจุดอย่างนี้ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ต้องทำเป็นประจำสองข้างนะมันจะต้องออกแรงกดออกแรงกดนิดนึงมะเร็ง นะ ไม่ใช่ภูมิแพ้ที่ปลายนิ้วอย่างนี้ภูมิแพ้นี่คือปลายนิ้วตรงนี้ ดูที่ปลายแต่มะเร็งเนี่ยมันจะเข้าไปที่ข้อในโคนนิ้วเลย อันนี้กดไปตรงนี้โอเคอันนี้กดไปตรงนี้